สวัสดีฮะ เนื่องจาก YGO Duel Links มันมีกิจกรรมลดซองเก่า แล้วก็เพิ่มการ์ดที่โกงในซองใหม่ ก็เราจะมาลุ้นเก็บตกซองเก่าเอาละกันนะในซีซั่นนี้ มันไม่ใช่ meta มันคือเลยก็คือ meta ตกอยู่ไปแล้ว เดี๋ยวเราจะมาหาการ์ดที่เราต้องการนะบวกกับวันนี้ผมมีคอนเทนต์คือ กดสุ่มไปครั้งหนึ่งได้การ์ดอะไร เอาการ์ดพวกนั้นมาจัด deck จำกัด ก็คือได้การ์ดอะไรก็เอาการ์ดนั้นมาใส่ deck เลยฮะแค่นั้นเอง แล้วก็ลองดูว่ามันจะไปได้ไหม แต่ผมอาจจะไม่ลง rank เพราะว่ามันสู้ไม่ได้อยู่แล้ว โอเค bye ก็รอให้เขารอลุ้นให้มี เอส อาร์ ออกมาแล้วกันนะก็ซองแรกฮะเกลือไป ไม่มีการ์ด new เลยวะ <laughs> ไม่การ์ดใหม่เลยอ่ะ เอ้ย มีซิงโฮ โอเค Super Heavy Samurai ผมไม่ได้เล่นหรอกเฮ้ย มีนายูกิขึ้นมาเป็นกับดักฮะ คืออะไรเอ่ย โอ้มีแล้วด้วยฮึบมีแสงไหม ไม่มีแสง หมดหวังฮะคอนเตล่าฮีโร่อีกฮีโร่อีกนี้ก็เล่นดีนะโอ้ยวิ่งกระพริบตา อย่างนั้นแหละ ใช่เลย มาฮะ โอ้แสบตาเหลือเกิน กูขอ เอส อาร์ กูไม่ขออะไรมาก กูขอใบใบเนี้ย ใบไซคิกเนี่ยไว้จัด deck กูเฮฟวี่ซามูไรยังมันโม่งไม่ได้เล่นกูบอกอยู่ว่ากูไม่ได้เล่นเมื่อกี้ สงสัยต้องเล่นแล้วมั้ง ไม่รู้อะไรที่จริงเอฟเฟกต์มันยาวเหยียดไปอย่างนั้นฮะ เพราะว่ามันตัวแต่ถ้าเข้าใจหลักๆก็คือมันมีไว้ให้ทำอะไรแค่นั้นเองเอฟเฟกต์ของแต่ละใบ ที่จริงมันสั้นๆแหละแต่เอฟเฟกต์มันคือพ่วงแบบพวกสวมใส่ไง เพราะว่ามันเป็นมอนสเตอร์ล้วนเนาะว่าก็โอ้โหจะ deck อะไรได้วะเนี่ยคิดไม่ออกเลยอ่ะเป็นมัมมี่อ่ะตัวที่กูเห็นเมื่อกี้แวบๆดี ก็ดี แต่กูมีแล้ว เข้าใจไหมเข้าใจเลยแทนที่จะให้การ์ดที่กูไม่มีอย่าให้การ์ดที่กูมีอยู่แล้วไอเวนเนี่ยกูเลยอื้องึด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 มาดูกัน ก็ก็ดูมานานแล้วนะ อันนี้เก็บไว้ก่อนนะ เดี๋ยวค่อยรอคลิปหน้าใช้คลิปเนี่ย ผมกำลังหาการ์ดมันอยู่ แป๊บหนึ่งนี่ก็หาการ์ดมันนะ เออ เราจะไปจัด deck นะ กูออกมาทำไมวะเนี่ยแป๊บนึงอะหากล่องเปล่าก่อน หากล่องเปล่าก่อนนะ กล่องเปล่ามี deck อะไรกล่องเปล่าบ้างวะ โอ้อิชิสุอิชิสุอิชิสุก็ได้ เอาไอ้นี่แล้วกัน อออดิออดิ ก็การ์ดที่เราได้เมื่อกี้ก็ จากนี่ถึง ถึงนี่จากนี่ถึงนี่นะ ก็เป็นการ์ดใหม่ที่เราได้มา ก็มาดูกันว่าพอจัดอะไรได้มั่งอะ ก็ใส่คลิกก็หนึ่งสองสาม สี่ แต่ผมว่าไม่น่ารอดนะ ไม่ไม่น่าอยู่อะ ก็ อู้กับดักไม่มีเลยน่าจะเล่นได้หรอวะ เอ้ยเนี่ยได้อยู่ใบเนี้ยโอเคอะ ไปสองใบอะ อันนี้ดีอยู่นะทำไรไปกับดัก ก็แบบนี้ก็ต้องไปสองใบการ์ดเอ็นในเหี้ยน่าจะได้การ์ด ยู อาร์ เนาะ ฮีโร่อีกฮีโร่อีกใส่ไปเลยอะโอ้สามร้อยเองอะ เอ้ยไม่มีฮีโร่อีกพลังพื้นฐานเลยเหรอ ตัวนี้เอาไปกันก่อนนะ <laughs> นี่นะวิธีเล่นเฮฟวี่ซามูไรของผม เอาการ์ดแต่ละใบมาให้กูเฮียเอ้ยเนี่ย ห้าดาวพันสามไม่ได้เลยการ์ดสมัยก่อน <laughs> เอฟเฟกต์เฮียอะไรก็ไม่มี กูเลยงืดเลย การ์ดแบบนี้อะไรอะมันโง่ แคนเซิลแบบปกติสำเร็จคือ ไม่สามารถอ๋อไม่ไม่สามารถเปิดกับดักกันฟังได้ก็แบบนี้ไปแล้วกันนะ ใบหนึ่ง <laughs> ใบนี้ใบหนึ่งแล้วกันอ่ะ ผมหามอนสเตอร์ที่พอลงไปครั้งได้มันไม่มีเลยอะจริงๆนี่ไม่มีจริงๆนะเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะเมื่อกี้ถึงถึงนี้อะ น้อยมากอะแต่ถ้าเราเน้น tuner แต่ synchro ก็ได้อยู่มั้งโอ้แต่ไม่ใส่ไม่ใส่ผมยังไม่ใส่ผมบอกเลย อืมตาตาตา ไม่ใส่ก็เล่นยากเหมือนกัน <laughs> โอเค เอาตามที่มันมีนั่นแหละผมก็กดกดกดไป นี่มันเอาการ์ดมุมมาให้กูแค่นี้กูว่า ไม่ต้องใส่แค่นี้เลยวะ โอ้ยเชี่ยเลย มอเตอร์ที่ลงไปได้ลงไปก่อนนะ เพราะว่ามี อันนี้คือการ์ดที่เราได้เนี่ยเออเรายังพอเล่นได้อยู่ คือหมดหวัง นี่ เป็นไง นี่ครบสามใบเลยนี่หว่า ไป ตอนนี้ ปีนี้ก็เชน อ่ะใส่ไปก่อนแล้วกัน ลดได้นิดหนึ่งดีกว่าไม่ใส่เหี้ยอะไรลงไปเลยได้แค่นี้แหละมา สุ่มจาก จัดเด็กจากการ์ดที่สุ่มได้โอเค ก็ตามยถากรรมฮะ something like that เป็ดเฟ่เยอะแยะ มาปกติฮะก็พูดพร่ำทำเพลงมาน่าจะเล่นได้ประมาณสองสามตาก็สองตาเพราะ เพราะมันยาวมากเลย ผมพูดได้หกนาทีแล้วอ่ะแป๊บเดียวเอง มาฮะคู่ต่อสู้คู่แรกจะเป็นเด็กอะไร <laughs> เด็กงูปลาของผม จัดเท่าที่มี ไม่ใช่ว่าฟัง โอ้โห เฮ้ย มึงเอาบูอายมาเล่นปกติ คือแบบพวกนี้คือพวกเหงานะฮะ คือมึงมาตบ ตบคนข้างล่างอย่างกูเนี่ย
Very well.
อืมอืม
Let us begin.
อืมการ์ดหมอบหมดเลยด้วย ยังชอบเลย ไม่มีการลงเลยด้วย
My turn.
มา
I summon a monster.
มึงตั้งชื่อยูกิ
From my hand,
ยูกิจริงๆเหรอ
I activate a field spell.
แต่มึงใส่หน้าใครบะมาอย่างนี้ก็ไม่มีใครรู้ชื่อมึงจริงๆแล้วนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันชอบชอบเปลี่ยนชื่อนี่คือแบบประวัติไม่ดีแน่ๆอ่ะพูดได้แค่นี้ หมดการส่งไปลง เด็กเหี้ยเลยอ่ะดูก่อน
You're falling into my trap. You just don't realize it yet.
อินโฟมอยเหรอ
To draw!
มันเขียนอินโฟมอยเนี่ย หมอบไปนี้ไปก่อนแล้วป่ะ
I set my card face down.
ทิ้งการหนึ่งใบ ติดทอยต่อเนื่องให้
I set my card.
หมดหน้าโอเค ผมใช้ไปนี้ไปก่อนเลยลูกหยอดลูกหยอดผม
From my hand, I activate a quick play spell.
ฮะตี ทำลายได้หนึ่งใบผมทำลายไอ้ น้อยๆมันไปก่อน ผมว่ามันต้องใช้ แน่ๆอยู่แล้ว
I set my card face.
จบเทิร์นบาย
That ends my turn.
โอเคการ์ดเติมสนามมันมีแค่นี้นะฮะ <laughs> ไม่ต้องแต่
I draw.
กูโดนตีก่อนเลย
Join me. I summon a monster.
ต้องยอมรับเนาะ โอ้โห สามพันห้าร้อยห้าสิบ บวกนี่มันโอ้โหสามพันห้าร้อยห้าสิบบวกอีกเท่าไหร่ สามร้อยสามร้อยโอ้โห ร้อยแปดร้อยห้าสิบเหลือร้อยห้าสิบให้กูทำไมครับเนี่ย เพิ่มอีกสองร้อยมึงชนะกูไปเลยก็ได้ อือ อือเจ็บเหลือเกิน อืออือ
Get out of my sight! I attack you directly!
Even if I were to fall, I will not surrender.
นึกที่เขาจัด มั่วๆยัง
I end my turn.
ดีกว่าเด็กที่
Your dueling
Now,
ผม สุ่มมาได้อีกนะเนี่ย
spirit is quite See what you I draw.
โอ้โหสองพันหนึ่งร้อยห้าสิบอีเวนเลยอีกนิดเดียวก็แพ้อะไรกันเนี่ย
I set my monster.
กูแพ้อยู่ดี
My turn is complete.
It's time to bring this duel to an end.
มาในเมื่อมัน เป็นคอนเทนต์เราก็ต้องทำให้สุดความสามารถของเราอะ
It's my turn. I draw.
อ้าว
Here it comes.
ถึงมันตั้งชื่อยูกิกู จะเรียกมันว่าไคบะอยู่ดีฮะตามชื่อตัวละครอือหือ
I summon a monster. You'll see how much stronger I am than you.
เป็นเพิ่ม พลังนะ ผมว่าว่า
Get 'em!
normal หมดเลยอะ
I attack!
โอ้โหเหี้ยแล้วถูกด้วยไอ้สัสกูตาย
It's over.
ไปตีมากูไม่เสียหายอะไรอยู่แล้วคือคือคือ
You're a
คือคือมันจะไปยอมแค่นั้นละมันต้องอีกสักตาแล้วป่ะไปผมไม่เชื่อหรอกการ์ดทุกใบมันต้องมีประโยชน์ดิวะแต่แค่เราจัดไม่รู้เรื่องแค่นั้นเอง <coughs> การ์ดทุกใบมันมีค่าแต่ก็ใช่ว่าจะใส่มั่วๆได้ <laughs> มาฮะโคลินออนจูเนียเอเอสจูเนียโจโนอุจิกับออดิตามการ์ตูนก็คือออดิที่ชนะแต่ว่าโดนลาลงทันใช่ไหม
I shall bury all who stand in my way.
โอ้ย
Prepare for defeat.
จะเต็มเลยว่ะ
Listen up, duel!
Duel!
สิบใบอี ต้าเด็กแปดใบ
Here I I set a monster face down.
ดูถูกไม่ได้แล้ว
I set a card.
แต่คือ
I end my turn.
คือที่น่าสงสัยคือ
Prepare yourself.
เขาใช้เด็กอะไรกัน
My draw!
ผมอยากรู้แค่การที่เขา ใช้เท่านั้น
Set my card face down.
เอง ลงมาเลย
Forth!
อีเกลไอ ช่วงงาน
I summon a monster in attack position.
มาใบหนึ่งก่อนแล้วกันนะ
Let's
เอ๊ะ
I shall take you down. I attack with my monster.
ใส่บูอายอย่างนั้นเหรอ บายบายครับเพื่อน ไปละ
My master has